X Series เนี่ยเป็นรถ Isuzu ที่หายากที่สุดในตลาดก็ว่าได้ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่เรา 3 คัน เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าขาดทุนเนี่ยทุนหายกำไรหดเนี่ยมันเป็นยังไงสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ลูกรีวิวกลับมาแล้วเย้
เย้ คลิปนี้บอกได้เลยว่าทุนหายกำไรหดแน่นอน เพราะว่าคุณแม่เพิ่งลดราคามาเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ พอเห็นเนี่ย
ค่ะ
X Series มาจอดเรียงกันอย่างนี้3คัน ก็เลยจัดซะหน่อยนะคะว่า ราคาเนี่ยต้องเกาะกลุ่มต่ำในตลาดแน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย X Series เนี่ยเป็นรถ Isuzu ที่หายากที่สุดในตลาดก็ว่าได้ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่เรา 3 คัน เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่า
ค่ะ ค่ะ
ขาดทุนเนี่ยทุนหายกำไรหดเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะไปดูคันโน้นเลยดีกว่าค่ะ
ทุนหายกำไรหดมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะ แต่ก่อนจะพาไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้น
ค่ะ
เลยวันนี้
X Series ตัวนี้นะคะเป็นออโต้ทั้ง 3 คันเลยใช่ไหมคะลูกเป็นออโต้ทั้ง
ถูกต้อง
3 คันออกมาจากป้ายแดงเกือบล้านนะคะณตอนนี้ถ้าเป็นคันนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
729,000 ที่สำคัญที่สุดคือไมล์น้อยมาก
รถนี้เลขไมล์หลักหมื่นทุกคันนะคะ
ทุกคัน ก็คือสภาพเกรด A บวกบวกทุกคันนะคะแบบคันนี้นะคะไมล์อยู่ที่
ชุ
40,000 กว่าโลนะคะราคาอยู่ที่ 729,000 บาทปี 2022
ค่ะ
ถือว่ายังเป็นปีที่ใหม่อยู่นะคะซึ่ง X Series ทำไมต้องเป็น X Series ขิง
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่ามันแต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ
อ๋อ
คือด้วยรูปทรงรอบคันเลยนะคะแม้กระทั่งล้อแม็กนะคะพวกสติกเกอร์นะคะเนี่ยตัวโลโก้เห็นไหมคะก็จะมีความแตกต่างจากตัวธรรมดาอยู่แล้วนะคะซึ่งถือว่า
ใช่
คือยิ่งเฉพาะสีดำอ่ะ คือมันเข้ากับ X Series มากๆเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะตัดด้วยแดงเพราะฉะนั้นแดงกับดำเนี่ยไปด้วยกันแน่นอนนะคะ
ค่ะ ความจริงสีขาวเราก็มีนะ ถ้าอะไรยังไงอยากให้เราช่วยพาไปดูก็แจ้งกันเข้ามาได้เนาะอย่างคันนี้ย้ำอีกทีนะคะ
ค่ะ
ได้รถปี 2022 เลขไมล์
ค่ะ
40,000 นะคะคันนี้ได้เป็น
ค่ะ
4 ประตูยกสูงเลยเนาะ ถ้าที่มองเป็นออโต้หมดเลยด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะใช่ค่ะเป็นเกียร์ออโต้หมด
ออโต้เนี่ย ตอนออกป้ายแดงมาก็ 900,000 ปลายๆเกือบจะล้านหนึ่งเนาะตอนนี้ราคาเนี่ยหายไป
เกือบล้านตีไปเป็นเกือบล้าน
25% เกินแล้ว
ค่ะค่ะ
นะคะ เหลือแค่ 729,000 บาท
อืม
สำหรับรถที่ประกันศูนย์มันยังอยู่ครบอะ 729,000 บาท ก็ถือว่าคุ้มนะคะ
อืม
ด้วยความที่มันหายไป 20-30% แล้วเนาะ
ค่ะภายในถือว่าออกแบบได้เรียบหรูด้วยขิง
ภายในก็ยังใหม่กิฟอยู่เลยอะ คุณแม่ดูสีพลาสติกเขาก็ไม่แกะให้นะ
เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยจอเห็นไหมคะพลาสติกยังอยู่
แล้วอย่าไปแงะ
อยู่เลยแล้วก็พอเป็น
นั่น
X Series เห็นไหมคะจะตัดด้วยแดงหมดทุกจุดเลยนะคะแม้กระทั่ง
โซน ต้อง ดูหัวเบาะสิ หัวเบาะก็มีตัว
เนี่ยตัวเนี้ย
X
ตัวคอนโซลหน้าตัวหุ้มเกียร์นะคะ
คอนโซลหน้าก็มีตัว X ค่ะ
พวงมาลัยนะคะแล้วก็เบาะออกแบบได้โอ้โหสวยจริงๆนะคะแม้กระทั่งเห็นไม่สดเขาใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งหัวเบาะเห็นปักเขาปักได้นะคะเนี่ย
ค่ะ ถูกต้อง
อันนี้คือเป็นด้ายนะค่ะเป็นด้ายเป็นตัว X เห็น
ได้ตัว X
ตัดด้วยด้ายแดงหมดซึ่งเขาก็ทำออกแบบมาคือยังคงคอนเซ็ปต์เดิมถ้าเป็น X Series ของทุกรุ่นตั้งแต่มีมาก็คือเป็นแดงคือเป็นตัวแดงหมด
ถูกต้อง มาดูข้างหลังด้วย ค่ะ
ค่ะ
เราชอบความใส่ใจรายละเอียดของตัว X Series นะ เพราะว่า อ่ะถ้าเราเอาไปแต่งกับอู่ข้างนอกคุณแม่ ราคาก็คงไม่หนีกันเยอะเนาะสำหรับตัวธรรมดาแล้วความที่เป็น
ค่ะ
X Series นะคะแต่งจากโรงงานเรื่องความปลอดภัยความอะไรก็มีสูงกว่า
ค่ะเอ้ยแต่ข้างหลังแอบดี
เนาะกว่าไปแต่งข้างนอกเองเนี่ย
คือหลังๆมาเห็นไห
ข้างหลังนี่ก็มี
มเขามีที่วางเห็นไหม
เนี่ยหลังๆรถกระบะมันเริ่มไม่ใช่กระบะธรรมดา
เริ่มมีอย่างเงี้ย มันเป็นครอบครัวได้เลยนะคะใครสมมุติว่าอยากจะได้รถครอบครัวอยากไปไหนได้กันเยอะๆนะคะบางทีเนี่ยกระบะอย่างนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะเนี่ยมีแอร์มีช่อง
เนาะ ค่ะ ถูกต้อง
USB มีที่วางแก้วตรงนี้แล้วก็ใครของเยอะก็กระบะท้ายก็สามารถจริงๆเก็บของได้เยอะกว่ารถ
อืม
SUV ได้ซ้ำไปนะคะถือว่าเขาออกแบบได้
ค่ะ
full option ได้ option เต็มจริงดูหนูมีพรม
อืม
diamond cut ให้อีกต่างหาก
ถูกต้องนี่ตรงนี้ก็มีนี่ด้วยนะคะช่วยจับเพื่อการ support เนาะ
เออดีดีดีเขาใส่ใจรายละเอียดจริงๆ
เว็บ
เพราะบางทีอ่ะขึ้นรถแอบยากนะ ถ้าข้างหลังไม่มีตัวนี้เพราะด้วยรถเขาสูงค่ะ
ใช่ คุณแม่ขอดูล้อแม็กเขาหน่อยได้ไหม
ล้อแม็กสวยมาก
อ่ะ โอ้โหล้อแม็กสวยมากนะคะเป็นดำเงาแล้วก็เป็นแต่งพิเศษสำหรับตัว
เลยเป็นดำเงา
X Series เลยนะคะ
สังเกตดูว่ายางที่มาจากอีซูซุเนี่ยจะเป็นตัว Bridgestone เกือบหมด
ใช่
นะคะเดี๋ยวตัวนี้นะคะขิงเดี๋ยวคุณแม่ต้องบอกพี่เขาละเนี่ยตัวนี้ให้เอาเปลี่ยนใหม่หน่อย
ว่า อ๋อนี่
หนูถ่ายรูปให้คุณแม่หน่อยนะคะไอ้คันนี้บางทีเป็นตัวแต่งมามันก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆใช่เนี่ย
ค่ะ แต่อันนี้ขัดออกนะ
เดี๋ยวคุณแม่ให้เขาจัดการให้
ขัดเงาให้นะคะ
โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจัดการให้ราคา
อืม
729,000 ไมล์ 40,000 กว่าน่าสนใจสุดๆสำหรับคันนี้นะคะจุดคุ้มทุนเขาก็มีเยอะนะเพราะว่าได้ป้ายแดงก็เกือบล้านแล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็คือราคา
ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
700,000 ต้นๆผ่อนอยู่ประมาณสัก 14,000 นะคะก็เงินเดือนอยู่ประมาณสัก
ใช่เลย
20,000 25,000 28,000 ก็ซื้อรถได้หรือว่า
ค่ะ
รายได้ไม่ถึงก็กู้ร่วมกันได้นะคะคันนี้
อืม คนครอบครัวเดียวกันกู้ร่วมด้วยกันได้เนาะ
ยังไงลูก
โอเคมาที่คันถัดไปกันบ้างดีกว่าเพราะว่าคันนี้ราคาเหลือแค่679,000 บาท
คันนี้ปี 21.22 แต่คันที่แล้วก็คือปี
ถูกต้อง
22 แท้นะคะค่ะก็จริงๆโฉมเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่ปีแล้วก็ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ลูก
ค่ะ 90,000นะคะคือไม้ก็ยังอยู่หลักหมื่น
ไมล์ ต่างที่ไมล์ด้วย 90,000 กว่าโลนะคะราคาก็อยู่ประมาณนี้แต่ภายในก็คือเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะ
อืม อืม เฮ้ยตอนเปิดคลิปมาก่อนจะเริ่มคลิปมีคนบอกว่าจะลดราคาให้อ่ะ
เอ้ยลดราคาแล้วเนี่ย
อ้าวลดแล้วเหรอขอโทษ
ใช่ไอ้พวกนี้คือราคาคุณแม่เช็คหมดแล้ว
<laughs>
ราคาเกาะกลุ่มต่ำแน่นอนเนี่ยเห็นไหมคะภายในเหมือนกันหมดนะคะเพราะว่าได้เป็นตัวรุ่นเดียวกันเป็นเกียร์ออโต้ปกติเนี่ยเวลาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เราก็จะเน้นนะคะพวกสี่ประตูยกสูงส่วนใหญ่ก็เกือบ 100% ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะด้วยความที่มันใช้ได้ทั้งครอบครัวนะคะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะก็ใช้ได้กันทั้งครอบครัวนะคะถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานจริงๆนะคะมาดูคันสุดท้ายกันดีกว่า
ถูกต้อง เฮ้ยเร็วไปปะเนี่ย
เอาก็เอาจะไปรอทำไมล่ะอันนี้คันไฮไลท์ด้วยเนี่ยคันเนี้ยคุณแม่ลดราคาให้ด้วยนะเนี่ยคันนี้ที่บอกว่าลดราคา
ขอดู option ภายในหน่อยได้ไหมตอนเปิดอะ
ไปเลยไปดูไป
นะ
อ่ะไป
ขออนุญาตนะคะ
อยากเยอะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวคุณลูกค้างง
มีคนร้อนอ่ะคุณแม่รู้สึกมีคนร้อนอ่ะ
ไม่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 มีคนร้อนไม่มีคนร้อน
เดี๋ยวคุณแม่นั่งหลัง
นี่นะคะ ที่คุณแม่ขอเสริมที่คุณแม่พูดเมื่อกี้หน่อยว่าอะไรนะเอ้ยคนครอบครัวเดียวกันผู้ชายผู้หญิงก็ขับได้รถกระบะเดี๋ยวนี้ด้วยความที่เป็นออโต้กันค่อนข้างเยอะแล้วเนาะแล้วก็ดูสิ มันเหมือนรถเก๋งธรรมดาแล้วว่ามันเป็นแบบ keyless อะไรเรียบร้อยนะคะ ปุ่ม push start นะ แต่ก่อนเนี่ยเกียร์อาจจะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา ไม่กล้ามาสตาร์ทรถเองนะ เพราะบอกเขาว่าสตาร์ทรถไม่เป็น
กลัวมันพุ่ง กลัวมันพุ่งเนาะ
นะคะ อุ้ยมีอะไรด้วยก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคุณแม่
ใส่กุญจงใส่อะไรได้
นะคะก็มีที่เก็บ
ค่ะ หนูคิดดูดิว่าเขาอ่ะเขาดูแลรถดีนะดูพลาสติกดิพลาสติกอยู่ตรูงที่บังแดดก็ยังอยู่นะคะถือว่าลูกค้าเขาถือว่านี่เลยอ่ะ
ของ นี่ ถ ก ใช่เลย นี่อยากให้ดูกล้องถอยด้วยนะคะอันนี้
มีกล้องถอยด้วย ตอบโจทย์ทุกความต้องการจริงๆอะไรที่จำเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ
ถูกต้องเลย
safety เนี่ยก็คือตัว
อืม
ISUZU เนี่ยเขาจัดมาให้เต็มจริงๆนะคะไม่หวงฟังก์ชันเลย
ค่ะ นี่ ถูกต้องไม่ว่าจะบลูทูธ
ค่ะ
USB ตัวอะไรก็ตามก็คือมีมาครบแล้วนะคะ
รับโทรศัพท์อะไรได้หมดเนาะ
ถูกต้องถูกต้องเออโอเค
ถือว่าออกแบบได้ดีมากๆนะคะ
ใช่เลยค่ะเลย
ดีจริงดีจริงดีจริง
อืม
เฮ้ยอันนี้คุณแม่นึกว่าอะไรนี่เหงื่อพี่ตากล้อง คุณแม่เอ๊ะบอกมันเลอะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอเค อ่ะ ไปกันต่อค่ะ
อ่ะต่อลูก โอเคคันสุดท้าย นี่คือ
คันนี้ก็คือราคาเท่าไหร่นะ600,000 เท่าไหร่นะคะ
คันนี้ 679,000 บาทมาอยู่ 90,000 กว่าโล
679 เลขไมล์90,000 กว่านะคะ
อ้าวเธอ
ไม่เขาร้องเพราะว่าเรายังไม่ได้ล็อกรถ
ต่อไปก็คือ
เขากลัวขโมยขึ้น
คันสุดท้ายละปี 22 เหมือนกันนะคะก็คือขิง 3คันนี้คือโฉมเดียวกันหมดต่างกันตรงปีต่างกันตรงเลขไมล์อันนั้น 40,000 กว่าอันนี้
นะคะ มากันต่อ ถูก กับเลขไมล์ แต่เห็นไหม
60,000 กว่า
แต่ละคันเนี่ยราคาไม่เท่ากันด้วย ใครชอบแบบไหน ใครรู้สึกเอ้ยเลขไมล์90,000 มันก็ไม่เยอะนะ แต่มันประหยัดลงไปเหลือเท่าไหร่นะ600,000เท่าไหร่นะ
679,000
679 แต่เนี่ย เพื่อน 749
719 ไม่คุณแม่ลดราคาแล้วเอามาแก้ราคาหน่อย
เอ้า อันน่านี่ไงคันนี้นี่เองที่เขาบอกว่าลดราคานะคะ
เอาป้ายมา คันนี้ค่ะ
คันนี้ตอนมาแรกๆ 749
จาก 749ถึงบอกว่าทุนหายกำไรหดลดไปอีก 30,000
1 2 3 4 5 6 7คิดดูสิถ้ามาซื้อวันแรกๆอ่ะสองคันนี้ราคาห่างกันเท่าไหร่ 70,000
ใช่
ใครตั้งราคา
คุณแม่
คุณแม่
เนี่ย719นะคะ
<laughs> แปลกๆ
เพราะว่าเพิ่งตั้งราคากันตะกี้นี่เอง 719,000 บาทนะคะ
โอ้โหสุดยอด
ไม่ต่างกันกับคันโน้นอยู่มา 20,000 แต่ราคาลดไปอีก
สองสามหมื่น
10,000นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณแม่เคยบอกตลอดนะคะว่าการซื้อรถมือสองนะคะต้องดู
ราคาหายไป40,000
ดูสภาพเป็นหลักเลยนะคะดูสภาพเป็นหลักเลยนะคะว่าเวลาจะซื้อรถแต่ละคันอย่างเงี้ยที่คุณแม่เอามาเนี่ยวันนี้ปกติคุณแม่จะไม่ค่อยเอารถรุ่นเดียวกันปีรถรุ่นเดียวกันโฉมเดียวกันแล้วมารีวิวพร้อมกันนะ
ค่ะ อืม
ปกติเราจะเอาโฉมต่างๆกันออกมานะคะแต่วัน่นี้เอามาให้ดูเลยด้วยความที่มี3คันแต่ราคาต่างกันทั้ง3คันนะคะ
ใช ค่ะ
ถือว่าตัว X Series เนี่ย คือถ้าใครไม่อยากแต่งอะไรเพิ่มแล้ว ก็คือ
จบ
ตอบโจทย์แน่นอน คือเขาสวยด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะ
ถูก
ไม่ต้องทำอะไรเยอะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แค่เวลาเราจะเลือกซื้อสักคันหนึ่งเนี่ยก็ให้เป็นลักษณะแบบว่าเลือกซื้อกับบริษัทที่เชื่อถือได้ เพราะว่าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตรวจสอบ 274 จุดจากบริษัทชั้นนำที่เชื่อถือได้ แล้วก็เรื่องอัตราดอกเบี้ย เรื่องยอดขอสินเชื่อเราเนี่ยเป็น best dealer ทุกของทุกธนาคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเชื่อถือเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดแน่นอน
ใช่เลยคืออยากจะบอกว่าร้านที่ขายรถมือสองที่ได้เกรดแบบเราอะค่ะทั้งประเทศเนี่ย
เอาทำไมเธอต้องนั่งยืนเนี่ยเธอต้องจะยืนขึ้นมาเนี่ยอ่ะ
มีไม่กี่สิบที่เนาะ แล้วที่สำคัญนะคะดอกเราอะเทียบกับป้ายแดงอะบางทีแทบจะเท่ากันหรือต่ำกว่าด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็คือดอกโอ้โหดอกสมัยก่อนมีแต่คนว่าโอ้รถมือสองกับรถป้ายแดงดอกเบี้ยโอ้โหดอกเบี้ยมือสอง
ห่างกันเยอะ
จะขูดรีด
ทุกวันนี้ดอกมือสองถ้าที่เรานะพิเศษสุดๆเริ่มต้นที่ 2.09% นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจสุดๆสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะตอนนี้นะคะโดยเฉพาะบริษัทเพชรยนต์นะคะสนใจรถรุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยบอกได้เลยว่ามีให้เลือกแบบจุใจแน่นอนไม่เสียเวลาไปหลายที่ไม่ต้องเหนื่อยไปหลายที่มาที่เดียวจบแน่นอน
อืม ถูกต้อง อืม ถูกต้อง
นะคะวันนี้เราสองคนฝากอะไร
ก็ขอฝาก ISUZU D-MAX X-SERIES นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่หล่อแต่เกิดนะ ใครชอบนะคะก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือโทรกันเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนอาจจะรีวิวไม่ได้ยาวมากนะคะแต่ก็ครบถ้วนนะคะใครสนใจยังไงก็ทักแชทกดติดตามมาได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมเราสองคนจนจบก็คือพบกันทุกๆวันอาทิตย์ประมาณ
อืม
1 ทุ่มตรงสำหรับรายการแม่ลูกรีวิวนะคะวันนี้เราสองคนขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ